ไล่ลง เอาสาไล่ลงขึ้นมาจนตอกมันจอดกันเนี่ย มันสิพอดีเลย บ่ได้ต่อเนี่ย รุ่นเนี่ย คันเฮาสานได้ส่ำนี้หั่น บ่ได้ต่อ ได้ตัดออกบ้างเล็กน้อย เอาคำนวณใส่ให้มันพอดีลงโตเป๊ะ เอาอันนี้มัน โอ้ ตัวนี้มันผิดตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้มันลอด มันข้ามสี <laughs> โอ้ มันผิด โอ้ย มันผิดแต่รอบแรกเลี้ยวนี่ตัวนี้ ตาลาย ลางเทื่อก็ตาลายเด้ สานไปดนๆ ก็ได้ หม่องลอดสีนี่ก็บ่ต้อง ก็บ่ได้ลืม ต้องให้ลอดสีตลอด คันบ่ลอดนี่ ไปบ่เป็นคือกัน อ้อมเข้า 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 แล้วก็ไพกาวบาดนั้น ไพกาวนี่คันตอกแข็งเฮาก็สิได้เหลาตอกลดลงอีกจักหน่อย มันแข็ง ตอกซั่งมันเริ่มถี่ มันอ้อมเข้ามามันก็ถี่ ตอกซั่งมันหลาย ตอกซั่งมันข้างละ 15 เนาะ รวมกันก็เป็น 30 เส้น หักทบขึ้นมาสิเป็น 60 เส้น ตอกซั่ง 60 เส้น ถี่จุด แข็งเป็นตาหน่ายตอกอะ ของก็แข็ง คันเฮาต้องการให้มันแข็งกะ ของมันแข็งมันทนกะ เฮาก็เฮ็ดตอกแข็งๆ จักหน่อย บางคนเพิ่นว่าแข็งหลายมันสานยาก ยากแด่กะอดสาเอา คุณภาพมันดีกว่ากัน สานขึ้นไป สานขึ้นไป ตอกมันสิโงมาจุ่มใส่กันแล้วก็ สานเฮ็ดยากกะเอาก็เฮ็ดไพกาวบาดนั้น ไล่ลงจัดบ่เข้าก็ใส่ไพกาว ตอกแข็ง ออกฮูเดียวกัน บ่ถืก <laughs> หม่องนี้มันต้องลอดสี่ มาลอดสามคือกัน ออกฮูเดียวกัน ไปบ่เป็น ไปบ่ถืก สุดตอกเส้นนี้แล้วก็ย่านได้ไพกาวอยู่ จัดบ่อยากเข้า จัดลายหลง สานลายหลง จัดบ่อยากเข้า คลิปต่อไปก็สิเป็นเริ่มต้นไพกาวเด้อพี่น้อง ลายหลงคือสิได้ปะเท่านี้ เพราะว่ามันจัดบ่อยากเข้าแล้ว มันก็ว่าพื้นมันก็เฮ็ดได้อยู่ดอก แต่ว่าเราก็ต้องค่อยเฮ็ดเอา คันเฮาสานขึ้นมาเทิงจั่งซี้ ไม้ตอกก็ปรากฏว่าแข็งคักเด้ <laughs> ทั้งๆ ที่ก็ส่ำกันนั่นล่ะ รุ่นเดียวกันนั่นล่ะ คันสานขึ้นมาเทิงพี้พัดคือแข็ง ตอนสานอยู่ทางลุ่มพี้คือว่าบ่แข็ง สานอยู่ตอนครึ่งกลางหน่วยมัน ข้ามสามลอดสี่หม่องนี่ ตอกเส้นนี้เฮาสานไว้แล้ว เฮาสิบ่สานให้สุดเนี่ย เส้นเนี่ย เฮาก็สิมาเสียบตอกไพกาวตื่มใส่อีกสองเส้นเลย เป็นไพกาวต่อไปเลย มันค่อยง่าย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ เนี่ย ตอนตุ้มปากเข้าแล้วก็สิเริ่มไพกาว คลิปนี้เอาไว้ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปสิเป็นการสานไพกาวเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ